เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนดูโทรศัพท์แล้ว มีคนไปเล่นโทรศัพท์เรา จ้า จ้า จ้าดูเฉยๆนะ เออดูเฉยๆห้ามจับหนึ่ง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 ไปแล้ว ฮะ อะไร อืม เฮ้ย เออ เอาผืนเอาผืนนี่คนละผืนลูกคนละผืน หนูเอาผืนนี่ โอ้ เสียงใคร อุ้ยแม่เป่า เสียงอย่าง
ใครเสียง
เขารู้นะเขารู้ว่าเสียงใคร
เสียงใครเสียงใคร
เสียงใครเลื่อนเลื่อน มามาให้ยาย
มามามายายถือไปมา
อุ้ย
ยายถือไปถืออะไรเนาะ
กล้องตั้งอยู่ กล้องตั้งอยู่ เดี๋ยวเอากล้องเอากล้องคุณพ่อมา อายไปรักกันเลยรักกันเลย โอ้ยอายอาย รักกันรักกัน
ไอปิดปากไอปิดปากก่อน
ไอปิดปาก
ไอปิดปาก
เออ เบิ่งดาวแม่ไปเลย
สวัสดีจ้าป้าได้ดาว สองพันหก
ดาวเยอะกว่าคนดู
พ่อจะอาบน้ำทำงาน
เดี๋ยวเดี๋ยวยายเอาแก้วบองก่อน
เอามา
ยายแก้วบอง
ใครเรียกป้าป้ากำลังกำลังดัง กำลังดังเลย
เนี่ย ป้าเดี๋ยวยายเอาแก้วบองก่อน
ป้าป้าตอนเป่าเค้ก เออเออ ฮะ
ยายหิวข้าว
ป้าป้า จ้า ครับ เออ เออ ตีคืนเลย ตีตัวเอง มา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  นี่อย่ามาดึง มาดึงผ่าโอ้โอ้โอ้ เอ้า
ข้าวก่อน
เอาลุกลุกลุกขึ้นมาลุกมันเปื้อน
โอ้รักกันรักกันรักกัน
มันสกปรกไม่นอนไม่นอนไม่นอน
โอ้รักกัน อืม
เอา เมฟเอเลียนแล้ววันนี้
ลูกแม่กลับไปเดี๋ยว
บุย
มันเด็กกับป้าป๋าเดี๋ยว
เรื่องเมืองเมืองเอาเอากอดกอดรักกันจุ๊บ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  จุ๊บจุ๊บ อีหลาได้สุดมันจะใส่ เอามามามา โอ้ย เอามาอุ้มอุ้มอุ้ม อุ้มผู้หนึ่งผู้เดียวก็ได้ เอาลงลงลงไปไปไป
เออนั่นแหละเอาขาไปเหยียบถังขยะแล้วมันออกมันขึ้นมา
ไปไปเปิดไปเปิดให้ค่อยไปเร็วไปเปิดถังขยะไปลูกไป
เร็ว เอ๊ะอย่ากัด
ไปเปิดถังขยะครับผมไปเปิดถังขยะ
เออเอาทิ้ง จ้ะ
ไปไปเดี๋ยวให้เขาเปิดให้
ไปไป เออยู เออไปไป
เออยกยกยก ยกขึ้นลูกกันไปไปน้องพลอยเอาไป
เออ
พี่เพชรจะยกให้
เออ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 ว่ะ
ยกขึ้นยกขึ้น
เอา นี่ขยะอยู่นี่
เอาเอาไปทิ้งเอาไปทิ้งเอ
อืมอืม
อ
เจ้าเบิ้ง
เอายกขึ้นทิ้งเลยนั่นนั่นสาว
นะ อ่าอ่าอ่า
ถูกต้อ
ปรบมือ
งปรบมือหน่อ
ปรบมือ
ย
เออโอเคพี่เพชรพี่พลอยกลับมา พี่พลอยกลับมาโอเค
เอ้ยเก่งเหรอ
ไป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 โอ้เป็นไง
เอาไปอาบน้ำมึงเนอะ
พออาบน้ำมาค่อยมาเล่นใหม่นะคะ เออ เออเออ เออ
เอาเปิดไปไปน้ำมันเลยไป
สิขึ้นในบาทเลย สิขึ้นมันเอ๊ะนี่ขึ้นไปสอง สิขึ้นสองไอ้ไป อืม ขึ้นไปแล้ววันพี่น้องสองคน
บายบายแล้ว
ไปแล้วพ่อ
มา
พ่ออุ้มไปเลยทั้งสองแล้ว ทั้งสองเลย ฮึดอืมไปแล้ว
อาเซ็ตโตพ่อเฮียนี่หลังเลย
พี่น้อง <laughs> ตอนนี้ไม่ถ่ายนะคะ <laughs> เฮ้พ่อไปแล้วเรียบร้อยคุณ ขึ้นไปถึงงั้นแล้ว พ่อใส่กางเกงอยู่ได้ใส่กางเกงขาสั้น มันก็เลยใส่ผ้าคุณหนูลงมา บายบายค่ะ เขาเด็กน้อยมื้อนี้เขาจะฉลาดคนละอย่าง ทดลองทดสอบเบิ่งแล้ว มีการมาอยู่หลังให้ไปว่าน้องน้องเพชรน่ะมาอยู่หลังน้องพลอยว่าไปไปถิ่มตรงนั้น เอาครับแก้ว <laughs> ว่าให้เพิ่นหลงเขาหลงเลยจังไร กวนแมวเด้มัน เสียงห้องอ่ะ